สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวน้อยออกมาทุ่งนานะครับ เลาะเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำ หลังจากเฮ็ดการเฮ็ดงานเสร็จแล้วนะครับ ได้ออกมาทุ่งนาเบิ่งเลาะเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำ โอ้ มาเที่ยวนี้ข้าวถอกแล้วครับ ข้าวก็งามอยู่ครับ ปีนี้ รู้สึกว่าฝนดีอยู่ครับ ข้าวงามอีหลี ข้าวถอกเบิดแล้วมาเที่ยวนี้ นี่แหละครับ ข้าวถอกเบิดแล้วครับ ข้าวก็งาม น้ำก็ยังอยู่ครับ พอดีละ ข้าวแก่พอดีจักหน่อยน้ำก็ค่อยสิบก แนมบ่ค่อยเห็นปานใดนะครับ แสงมันจ้าไปแหน่จักหน่อย ยามเช้าบ่ได้ออกมานะครับ คายาก ออกมาตอนสายๆ ตอนบ่ายๆ แดดมันจ้า ข้าวนี้เป็นข้าวกลางครับ ข้าวกลาง ข้าวหนองคายครับ เพิ่นว่า ข้าวก็มีข้าวดอ ข้าวกลาง ข้าวใหญ่เนาะครับ อันนี้เป็นข้าวกลางครับ ข้าวหนองคาย ทางนี้เพิ่นบ่ค่อยสิใส่ข้าวดอกันหรอกครับ เพราะว่ามันถอกก่อนหมู่ แล้วแถวนี้นกก็มากินเบิดนะครับ เหลือแต่เฟียงหลอดแกกแซกอยู่แหละครับ คันใส่ข้าวดอ เพิ่นก็เลยบ่ค่อยใส่กัน แถวนี้เพิ่นบ่ค่อยใส่กันนะครับ ส่วนมากมีแต่ข้าวกลางกับข้าวใหญ่ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ โอ้ ลมกำลังมาวีวีครับ ลมหนาวกำลังสิมาแล้ว ถึงฮอดยามหนาวยามลมก็บ่ปานใดดอกครับทางนี้นะ ผมว่าบ่คือทางบ้านบ่าวน้อย บ้านบ่าวน้อยอยู่อุบลครับ ทางพุ้นน่ะเขาลม โอ้ ลมอีหลีครับ ลมแฮง มื่นหูมื่นตาบ่ได้หรอกครับ 4 มื้อ 5 มื้อยังบ่เซาลมอยู่ครับ แต่ทางนี้เนี่ย ทางอุดรนี่ครับ ลมอยู่ แต่ก็ลมมื้อหนึ่งสองมื้อครับ เต็มที่ ลมก็บ่ค่อยแฮง จั่งว่าทางนี้ครับ เพิ่นบ่ค่อยสิเล่นว่าวกันนะครับ มิดจีหลี บ่คือทางอุบลนะครับ ทางบ้านบ่าวน้อย โอ้ เล่นว่าวกันครับท่งล่ะครับ ฮอดยามหัวลมออก แต่อยู่ทางพี้มิดจีหลีครับ ว่าวบ่มีจักดวงหรอกครับ เพราะว่ามันบ่ค่อยมีลม แล้วฝนก็สิลงไปทางพุ้นล่ะครับ ทางอีสานใต้ ทางอุบล บุรีรัมย์ สุรินทร์พุ้นล่ะครับ ช่วงนี้ คิดว่าทางนั้นสิยังมีฝนแหน่อยู่ครับ แต่ทางนี้น่ะ บ่เคยฮำผ่อนข้าวจักเทื่อครับ ฮำก็พอแต่ส่ำน้ำหมอกนี่ครับ <laughs> น้ำหมอกมันเปียกกว่าอีก <laughs> มันแดดเหลี่ยมตาขนาด น่าสิเป็นยามเช้าๆ นะครับ บรรยากาศสิดีกว่านี้ครับ อันนี้ถือว่าเหลื่อมตา แค่นี้แต่มันบ่ฮ้อนปานใดครับ ลมสีเย็นๆ มาแล้ว สำหรับมื้อนี้ก็แวะมาทักทายกันส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ โอกาสหน้าฟ้าใหม่ มาพ้อกันใหม่ครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ